สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิบ่ายนะครับ หุ้นนิเคอิบ่ายของวันที่ 20 นะครับ นิเคอิบ่ายของวันที่ 20 นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ปรับก่อน ครับ วันนี้ก็เป็นวันพุธนะครับสีเขียวสีเขียวนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับหุ้นนิเคอิบ่ายนะครับสำหรับหุ้นนิเคอิเช้าก็เข้านะครับเด้งเลยนะครับมาบนมาล่างเลยนะ21แล้วก็38ส่วนมากจะเป็นสายลูดนะสายเจาะมักจะพลาดนะครับบอกไว้ก่อนนะครับมันหาทางหลบหาทางหลีกเราจนได้แหละประมาณนี้นะครับก็ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรื่นรมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักทุกวันทุกวันนะครับขอขอบพระคุณนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็ตามนี้นะครับเราก็มาชมกันเลยนะครับเราก็มาชมกันเลยเอา แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งลืมใส่อันนี้ แป๊บหนึ่งนะครับ ครับ ครับแป๊บหนึ่งนะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเลขมาแล้ว เลขมาแล้ว บังไหมบังไหมวันที่ 20 กันยายน 2566 นะครับนี่หุ้นนี่คือบ่ายนะออกเวลาบ่ายโมงตรงนะครับ890นะครับเลขสูงนะเน้นที่9กับ0นะครับ9กับ0นะ0 1 1 0 0 5 2 2 0 0 3 3 0 0 4 4 0 0 5 5 0 9 1 1 9 9 2 2 9 9 3 2 9 9 4 4 9 9 5 5 9นะครับส่วนชุดวินนะครับ0 1 2 3 4 5แล้วก็ลอง9นะครับตามนี้นะครับ มาดูใกล้ๆหน่อย ใกล้ๆหน่อยครับ เด่นนะครับ890นะครับเน้นที่9กับ0นะครับขอฟันธงที่0นะใครชอบเดินก็จัดไปนะครับส่วนตัวรองก็คือ8นะใครชอบก็จัดไปนะ0 1 0 0 2 2 0 0 3 3 0 0 4 0 0 0 5 5 0นะครับ9 1 1 9 9 2 2 9 9 3 2 9 9 4 4 9 9 5 5 9นะครับ ส่วนชุดวินนะชุดวินนะครับตอนนี้นะครับ ตัวรองก็คือ9นะใครชอบก็เอามาใส่ด้วยกันนะครับประมาณนี้นะ มาดูเลขกำลังวันที่วันนี้วันพุธ มี4มี5นะ นี่4กับ5นะครับ4กับ5 4 5 8 7โอ้8ก็มีด้วย8ก็มี7ไม่มี0กับ1โอ้มาทั้งแถบเลยนะเนี่ย0กับ1เด่นหมดเลยนะเนี่ย0ด้วยนะครับ0กับ1นะครับเนี่ยนะครับประมาณนี้นะ อันนี้คือเลขกำลังวันนะครับ สรุปแล้วก็คือ เด่นทั้งหมดเลยนะเนี่ยครับเนี่ยนะ กับส่วนนี้นะคือเด่นนะครับตัวเน้นว่างั้นเถอะพูดง่ายๆที่ไม่ได้นั้นก็คือไม่เน้นนะครับตัวรองนะครับประมาณนี้8ก็เด่นนะครับ8ก็เด่นนะ0ก็เด่นนะ พูดถึงตามเลขกำลังวันว่างั้นเถอะนะประมาณนี้นะครับหุ้นนี้คืออีบ่ายนะครับประมาณนี้ครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับทางติ๊กเอาติ๊กเอานะครับชอบเลขใดก็จัดไปนะครับ สายรูดดีที่สุดเลย รูด0 9กับ0นะครับประมาณนี้นะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับครับขอบคุณมากๆสำหรับวันนี้ก็คงจะมีเท่านี้เท่านี้นะครับขอบพระคุณนะครับโชคดีโชคดีนะครับหุ้นญี่ปุ่นนะครับข้างหลังอาจารย์เป็นบ้าน เป็นอะไรไม่รู้เนาะของญี่ปุ่นเนาะ ไม่รู้ประเพณีเขาครับตามนี้ก็แล้วกันนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ